วันนี้นะคะจะพามาพบกับ Honda Jazz นะคะ หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ราคาเบาๆเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะคะจัดทรงลงล้อเรียบร้อยสเกิร์ตรอบคันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ภายในกว้างสะอาด เบาะผ้าสีดำ พวงมาลัยสามก้าน วิทยุเป็นจอ Android สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ค่ะ เกียร์ออโต้ แอร์ manual รุ่นนี้ยังเป็นแอร์ manual อยู่นะคะ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ไมล์แท้ค่ะ เบาะปรับได้หลายรูปแบบ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แบบที่หนึ่งพับนอน แบบที่สองพับตั้งขึ้น อเนกประสงค์ขนาดนี้กับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รับประกันโครงสร้างรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหากพบเจอเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนพร้อมค่าเสียเวลา หนึ่งหมื่น บาทค่ะ สามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่เต็นท์คาร์ดีๆ พระรามห้านครอินทร์หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ หก ศูนย์ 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 ค่ะ วันนี้เบียร์ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คันหน้าค่ะ บ๊ายบาย